Proudly present กระเพราเนื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตแล้วครับ ตั้งแต่ครูเอตระเวนกินมาเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านข้างทาง ร้านในห้าง ร้านตามรีวิวที่ไหนที่ไหนเนี่ย สู้ร้านนี้ไม่ได้เลยครับ มาจบที่นี่เป็นร้านที่มาเจอโดยบังเอิญด้วยนะ ที่นี่ครับเขาจะใช้เนื้อส่วนใบบัว เนื้อใบบัวจะเป็นเนื้อช่วงหน้าท้องของวัวนะครับ เอามาหมัก แล้วเชฟเก่งมากคือเขาผัดออกมาสุกพอดีเลย แล้วเวลาเรากินเข้าไปเนี่ย ความนุ่มมันจะมันจะออกหนึบหนึบเด้งเด้งๆพอได้เคี้ยวนะครับ จะไม่เหนียวนะ และการปรุงรสก็จัดจ้านถึงใจมาก เผ็ดเค็มหวาน เข้มข้นสะใจนะครับ เสิร์ฟคู่กับไข่ดาวเยิ้มๆแบบนี้จะเหลืออะไรล่ะครับ ไม่มีเหลือสักเม็ดนะครับเมล็ดข้าวเนาะแล้วก็มีพริกน้ำปลานะ เสิร์ฟคู่มาด้วยแน่นอนนะครับ ถ้าอยากได้ความจี๊ดจ๊าดเพิ่มก็ตักนะกระเทียมพริกโรยหน้าอัดเข้าไปนะครับ แน่นๆไปเลยแล้วมาดูราคากันครับ ราคาค่าเสียหาย เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ต้องรีบมากินแล้วนะครับ ร้านนี้ครูเอ recommend เป็นอย่างมาก ร้านโกตากาแฟนะ อยู่เลียบคลองนะครับ เลียบคลองตลาดน้ำไทรน้อย ใกล้กับวัดไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรี แล้ววันนี้ครูเอสั่งเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ เอามาดื่มก็กาแฟที่นี่เขาก็ไม่ธรรมดานะ เป็นเมล็ดกาแฟคัดพิเศษนะครับ มีรสชาติหอมเฉพาะตัวคั่วออกมา ดื่มเข้าไปคุณรู้ความแตกต่างอะนะ เป็นกาแฟสดที่ที่ดีมากๆ อีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะครับ อันนี้ก็ after match นะครับ after match ก็คือแบบว่าหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือหรอครับครูเอกวาดหมดนะ ก็เผอิญไปได้ไปเจอร้านดีๆแบบนี้ก็เอามาแนะนำสู่กันฟังนะครับ เผื่อใครผ่านมาแถวนี้แวะมากินเลยนะ ถ้าคุณชอบกระเพราต้องมากระเพราเนื้อร้านโกตากาแฟครับ อ๋อลืมบอกไปนิดนึงครับว่าร้านนี้เนี่ยถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์จะมีขายอาหารเฉพาะช่วงเที่ยงนะครับ จนถึงบ่ายเศษๆถ้าใครอยากจะกินอาหารที่เป็นมื้อเย็นต้องมาวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ